สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับสำหรับการออกอากาศวันนี้ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องป๋าหนุ่ยทีวีและเขมรวันนี้ด้วยนะครับ เขมรวันนี้ขาดอีกประมาณ 6,000 นะครับ 6,000 คนก็จะครบแสนแล้วเตรียมตัวที่จะได้โล่ที่ 2 แล้วนะครับฝากพี่น้องกดแชร์กันไปชักชวนเพื่อนฝูงมานะครับกดติดตามให้เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ผมจะมาพูดถึงนะครับก็เป็นเรื่องที่ หลังจากเมื่อ2วันก่อนนั้นนะครับที่มีผู้นำทหารทางมาเลเซียเนี่ยได้เดินทางไปที่ประเทศเขมรได้มีการพบปะพูดคุยผู้บัญชาการเหล่าทัพของทางเขมรเขาก็ทำให้ทางคนไทยหลายคนก็เริ่มไม่สบายใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับผลโหวตเห็นได้ข่าวว่าผลโหวตว่าประเทศไหนสนับสนุนใครนะปรากฏว่ามาเลเซียสนับสนุนเขมรนะไอ้ผลโหวตนี้มันจริงเท็จยังไงผมไม่ทราบนะครับแต่มันก็มีคลิปข่าวออกมา แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดวันนี้ก็คือ เมื่อเช้านี้เนี่ยนะครับ ผู้บัญชาการทหารบกของมาเลเซียพร้อมคณะได้เดินทางเข้าพบแม่ทัพภาคที่1และแม่ทัพภาคที่2ที่กองบัญชาการกองทัพ ภาคที่1ก็ได้มีการพบปะพูดคุยหารือกันนะครับแล้วก็หาแนวทางแสวงหาความร่วมมือในการที่จะ ยุติปัญหาตามแนวชายแดนตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งทางผู้บัญชาการทหารบกมาเลเซียเองก็ประกาศเลยนะครับว่าพร้อมที่จะให้การสนับสนุนกับทางการไทยที่จะยุติเรื่องราวต่างๆตรงนี้ในทุกมิติ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางผู้บัญชาทางแม่ทัพภาคที่1เองก็ได้กล่าวนะครับได้เปิดปฐมบทนะครับว่าสถานการณ์ในเหตุการณ์ตามจุดต่างๆ11จุดที่เกิดขึ้นนั้นทางการไทยเนี่ยได้ยุติไปหมดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทางการเขมรยังมีการระดมยิงเข้ามาเป็นบางช่วงเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลางคืนเนี่ยนะครับก็มีหลักฐานก็เปิดให้ทหารทางมาเลเซียดูทางผู้บัญชาการทหารบกมาเลเซียก็ได้มองเห็นภาพข่าวนะครับและหลังจากนั้นมาในขณะเดียวกันก็แม่ทัพภาคที่2ก็ได้นั่งพูดคุยกับผู้บัญชาการทหารบกของมาเลเซียก็ได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับ11จุดที่เรายึดได้นะครับว่าที่มาที่ไปมันอยู่ยังไงมันอะไรแบบไหนแล้วเรายิงกันยังไงใครเป็นคนเริ่มต้นก่อน เหตุการณ์ต่างๆเขาเล่าตั้งแต่เท้าความมาตั้งแต่สมัยเขมรยังไม่ได้ขึ้นมาจนกระทั่งขึ้นมาก็สรุปคร่าวๆให้ฟังซึ่งนะครับทางผู้บัญชาการทหารบกก็นะครับมีความเป็นห่วงในเรื่องนี้ว่าไอ้ตามตัวปราสาทต่างๆนะครับที่เขมรเคยขึ้นได้แล้ววันนี้จะไม่ได้ขึ้นมาจะเกรงว่าจะมีปัญหาซึ่งทางแม่ทัพภาคที่2บอกว่าแน่นอนครับทางกองทัพภาคที่2นั้นจะไม่อนุญาต ให้ทหารและพลเรือนของเขมรได้ขึ้นมาเยี่ยมชมปราสาทอีกต่อไปนี่เนื่องจากว่าเป็นการป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวไทย และก็นักท่องเที่ยวต่างชาติ ซึ่งแม่ทัพภาคที่2ก็ให้เหตุผลอย่างนั้นไปนะครับก็เป็นการรับฟังของผู้บัญชาการทหารบกมาเลเซียเท่านั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องดี ผมเป็นเรื่องดีที่อย่างน้อยนะครับระดับผู้บัญชาการเนี่ยได้มาพูดคุยกันจะได้รับทราบปัญหากันถึงแม้ว่าจะเป็นการฟังผ่านๆไปหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยนะครับมันก็มีบันทึกในมีการบันทึกการประชุมอยู่อะไรอยู่เราก็จะรู้ว่าเขามาคุยเรื่องอะไรและเขามาเมื่อวันไหนเวลาเท่าไหร่มาคุยกับใครไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นผลดีต่อการทางการไทยซึ่งเราก็ได้ ปฏิบัติตามกฎเงื่อนไขของการทำสงครามเราก็ปฏิบัติตามกฎสากลเราปฏิบัติตาม ข้อกำหนดของ UN ว่าด้วยเรื่องการต่อสู้รบกันอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ถามว่าตรงนี้เราทหารทำถูกต้องไหมช้าไปหรือเปล่าไม่ช้านะครับคือพูดง่ายๆว่า ผมเห็นใจกองทัพนะในส่วนของการที่จะออกมาปฏิบัติอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งแต่วันนี้ผมถือว่ากองทัพเนี่ยทำงานได้เร็วแล้วเร็วกว่ารัฐบาลมาก เร็วกว่ารัฐบาลหลายขุมเพราะวันนี้กองทัพเริ่มเป็นอิสระจากรัฐบาล เพราะเขาประกาศกฎอัยการศึกเขาก็มีอำนาจบังคับบัญชาเต็มที่เขาตัดสินใจได้ทันทีไม่ต้องไปรีรออะไรเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่แนวรบนะครับอาจจะไม่ใช้คำว่าอยู่หน้างานนะใช้คำว่าอยู่หน้าแนวรบเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมิติที่ดีที่เราพยายามจะมองบวกว่าทุกฝ่ายพยายามที่จะหาข้อยุติตรงนี้แต่ถ้าเกิดเราไปมองอีกมุมหนึ่งก็คือเราก็เข้าใจว่ามาเลเซียก็คงจะมาหาผลประโยชน์จากเราเนี่ยแหละนะครับถ้าหาผลประโยชน์จากเราไม่ได้ก็มากดดันเราก็ไปเอาผลประโยชน์จากทางเขมรมีอยู่เท่านี้ ของมีอยู่เท่านี้คือแล้วแต่เราจะมองกันเท่านั้นเองไงถ้าเรามองแบบนี้ก็ไม่น่าเกลียดหรือถ้าจะมองเป็นบวกก็ถือว่าเป็นเรื่องดี หรือถ้าจะมองเป็นลบมันก็ไม่ได้น่าเกลียดตรงไหนเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้แต่ละฝ่ายก็มาฉกฉวยโอกาสเอาผลประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ทั้งนั้น รวมถึงอเมริกาแต่จีนไม่ขยับนะครับจีนยังไม่ขยับแต่ผมบอกก่อนเลยนะถ้าจีนขยับเป็นเรื่อง แต่จีนก็รู้เกมสหรัฐ จีนก็รู้เกมว่าสหรัฐต้องการดึงจีนออกมาเข้าร่วมสงครามเพราะวันนี้อเมริกาดึงยูเครนเข้ามาทำสงคราม3 ปีกว่าๆแล้วกับโซเวียกับรัสเซีย ต่างฝ่ายต่างก็ยันกันอยู่อย่างนั้นซึ่งจริงๆแล้วยูเครนมันควรจะไปแล้วล่ะ3 ปีเนี่ย แต่ว่าอเมริกายังหนุนหลังอยู่ นะครับอเมริกาก็หนุนหลังอยู่ส่งอาวุธให้อยู่ก็ผ่านญี่ปุ่นนั่นแหละส่งฝากญี่ปุ่นไปอะไรไป นะครับก็ประมาณนั้นผมถือว่าที่เขาสนับสนุน ยูเครนเนี่ย เพราะว่ายูเครนมันมีแร่หายากมันมีแร่ยูเรเนียมซึ่งเอาไว้ทำอาวุธต่างๆได้มากมายก่ายกองซึ่งอเมริกาเขาก็ happy ตรงนี้อยู่แล้ว อย่าลืมนะครับ อเมริกาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้จริงใจกับใครนะคุณดูเลยตอนแรกเขาก็ซี้กับอิรัก ไปไปมามาเขาไปช่วยคูเวตถล่มอิรักเฉยเลยนี่ขนาดเพื่อนกันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันกับอิรักนะสหรัฐอเมริกาเนี่ยแต่สุดท้ายเขาก็ไปกระทืบอิรักเห็นไหม กับเราจะเหลือไหมล่ะ ผมถามแค่นี้กับเราจะเหลือไหมแล้วถ้าเราไม่เหลือแล้วถ้าเรารู้ตัวว่าอเมริกาจะทำอย่างนี้กับเราเราควรจะเดินหน้าการเมืองแบบไหนนะทางการทหารเราควรจะต้องเดินยังไง อันนี้ต้องเป็นอันนี้ผมบอกตรงเลยคนไทยไม่คาดหวังกับรัฐบาลชุดนี้ แต่คนไทยมาให้ความหวังมาคาดหวังภาระอันหนักอึ้งมันอยู่บนบ่าของกองทัพวันนี้กองทัพจะพาประเทศไปทางไหนเราก็ต้องลุ้นกันแล้วล่ะว่านะครับเหล่าบรรดาแม่ทัพนายกองทั้งหลายจะพาเราไปทางไหนจะพาประเทศหันไปทิศทางไหน ก็ต้องฝากความหวังตรงนี้เอาไว้ซึ่งแน่นอนครับว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าอเมริกาเกิดบิดพลิ้วขึ้นมาแล้วจ้องที่จะแต่ผมบอกก่อนเลยนะ เกาะกูด วันนี้รัฐบาลถอนร่างคาสิโนไปแล้วเขมรได้ชัยชนะไปแล้ว วันนี้ก็มาเล่นเกาะกูดต่อแล้ว และเกาะกูดเนี่ยนะครับจึงเป็นเรื่องที่อเมริกาต้องการได้มากที่สุดถามว่าอเมริกาต้องการได้มากเพราะอะไรเพราะอเมริกาเป็นหนี้ อเมริกาเป็นหนี้สาธารณะ รวมทั้งหมดหลายๆร้อยประเทศเนี่ยเป็นมากแล้วเป็นมากกว่าเพื่อนเป็น 10% 10% ถือว่าเป็นเยอะที่สุดอะ ในบรรดาหลายร้อยประเทศที่อยู่บนโลกใบนี้ที่เขามีหนี้สาธารณะกันเนี่ยอเมริกาหมดเยอะที่หมดเยอะเพราะอเมริกาไปลงทุนทำสงคราม ไปลงทุนทำสงครามแล้วได้ไม่คุ้มเสีย บางสงคราม ก็ไปทำฟรี ไปทำโชว์เขาเรียกว่ารับงานแองอิว แต่นะครับแต่บางสงครามที่ต้องไปทำเนี่ยมันต้องใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่มีราคาสูง ใช้น้ำมันใช้กำลังพล เบี้ยเลี้ยงงบประมาณต่างๆซึ่งอเมริกาเนี่ยลงตรงนี้ไปเยอะมาก ฉะนั้นผมถึงบอกเมื่อคลิปที่แล้วไงคลิปแรกที่ผมบอกว่าทำไมอเมริกาต้องดึงจีนดึงรัสเซียดึงเกาหลีเหนือและดึงโลกตะวันออกกลางไอ้พวกที่มีหัวรบทั้งหลายเนี่ยให้ออกมาทำสงครามกันเพราะอเมริกาต้องล้างหนี้มันไม่ใช่เขมรล้างหนี้ อเมริกาโดยโดนัลด์ทรัมป์จะล้างหนี้ คือพูดง่ายๆว่ากูขอชักดาบพวกมึงกันแล้วกันแล้วเราก็เอากำแพงภาษีมากำหนดใหม่เอากำแพงภาษีมาบีบทุกประเทศ จริงไหมครับนี่คือแผนของอเมริกา เขาไม่ได้จงใจจะทำอะไรไงหรอกไอ้กำแพงภาษีนี่คือมาเช็คดูเฉยๆ ใช่ไหมครับแต่ความจริงเนี่ยอเมริกาเนี่ยมันไม่ได้ขาดทุนเพราะทำการค้า มันไม่ได้ขาดทุนเพราะทำการค้ามันไปเจ๊งเอาเรื่องการก่อสงครามตั้งแต่สมัยจอร์จ W. บูช เริ่มต้นทำสงครามอิรักอิหร่านนู่นนะมันเริ่มสงครามอิรักอิหร่านแล้วก็สงครามอิรักคูเวต แล้ววันนี้ก็มาไล่กระทืบประเทศนู้นทีมาไล่กระทืบประเทศนี้ทีแล้วก็ไปทำสงครามฟรีๆให้กับอิสราเอล มันเจ๊งมันอยู่ไม่ได้ นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจีนเนี่ยเป็นคนถือเงินดอลลาร์กับถือเงินปอนด์สเตอร์ลิงเนี่ยเอาไว้ในประเทศเยอะชิบหายเลย แล้วในที่สุดเนี่ยนะครับเขาก็ขู่อเมริกาจีนก็ขู่อเมริกาโดยการขายเงินปอนด์ทิ้งหมดเลย นะครับพอขายเงินปอนด์ทิ้งหมดเลยอังกฤษก็เป๋เลยเสร็จทีนี้เงินดอลลาร์คือเงินดอลนะ วันนี้จีนก็เทขายอีกจนอเมริกาอยู่ไม่ได้จำได้ไหมที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องไอ้อีลอนมาร์คที่จะมากระทืบจีนและจีนแม่งระดมไอ้นักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายมานั่งคุยกันนะและสุดท้ายก็คือปล่อยเงินดอลลาร์ออกตลาดเทร่วงแล้วพันธบัตรอเมริกาก็ต้องทำขาย พอจีนแม่งขายไปเสร็จปุ๊บเรียบร้อยไอ้เหี้ยเงินพันธบัตรแม่งร่วงรัฐบาลก็ต้องหาเงินมาอุ้มพันธบัตรแล้วแถมเพิ่มดอกเบี้ยให้เขาอีก ไม่งั้นคนทั้งโลกขายเงินดอลทิ้งนี่เหี้ยเป็นเรื่องเลยนะอเมริกาจึงมีความตั้งใจที่จะมางานนี้เพื่อบีบไทยเล่นเขมรแล้วก็ลากจีนออกมา เท่านั้นเองครับนี่คือแผนของอะไรแผนของโดนัลด์ทรัมป์นะครับเอาละครับคลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนนะครับรายการก็สามารถที่จะสแกน QR Code ได้รวมถึงปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับก็ถ้า FC ประสงค์ที่จะซื้อปุ่มขอบคุณให้ก็ผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับเอาละครับคลิปนี้ต้องลำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ